ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีลงพื้นที่ตรวจติดตามสถานการณ์น้ำ ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีเป็นประธานในพิธีไถ่ถอนชีวิตรับมอบโคกระบือ เทศบาลนครอุบลรณรงค์ให้ความรู้วิธีป้องกันเชื้อไวรัสโควิด -19 ร่วมถ่ายทอดประสบการณ์การท่องเที่ยวแก่แกนนำนักเรียน ติดตามข่าวทั้งหมดนี้ได้ทางข่าวท้องถิ่นอุบลราชธานี
ใหม่ S26 Gold มี UHT แล้ว
New MG Extender กระบะพันยักษ์ให้มากกว่าความแกร่ง
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะพบกับข่าวท้องถิ่นอุบลราชธานี ประจำวันที่ 7 มีนาคม 2563 ค่ะ วันนี้พบกับดิฉันจีนณัชยาจีปณธิการค่ะ ข่าวแรกในวันนี้นะคะ เริ่มต้นกันที่ทางผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี ลงพื้นที่ตรวจติดตามสถานการณ์น้ำอุปโภคบริโภค เตือนประชาชนรู้คุณค่าของน้ำและใช้น้ำอย่างประหยัดด้วยค่ะ นายสฤษดิ์วิทูลผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีลงพื้นที่ตรวจและติดตามสถานการณ์น้ำประปา ที่การประปาส่วนภูมิภาค สาขาอุบลราชธานีอำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี รวมถึงติดตามสถานการณ์น้ำจากแหล่งน้ำดิบที่ใช้ในการผลิตน้ำประปา ของการประปาสาขาพิบูลมังสาหาร สาขาเดชอุดม สาขาเขมราช จากการติดตามพบว่าแหล่งน้ำดิบที่ใช้ผลิตน้ำประปาในเขตพื้นที่บริการของการประปาส่วนภูมิภาค ในจังหวัดอุบลราชธานีรวมทั้ง 4 แห่ง สามารถรองรับและจ่ายน้ำเป็นปกติ ได้เพียงพอในช่วงหน้าแล้ง นอกจากนี้การประปาส่วนภูมิภาคได้เตรียมแผนบริการสำหรับประชาชนได้เล่นน้ำในช่วงเทศกาลสงกรานต์อีกด้วย อย่างไรก็ตามก็ขอให้ประชาชนในพื้นที่ใช้น้ำอย่างประหยัด และรู้คุณค่าของน้ำ เพราะจะได้นำไปใช้ประโยชน์ในด้านอื่น ๆ อีกด้วย จากนั้นได้ลงพื้นที่ประเมินสถานการณ์การเตรียมการเรียกน้ำเพื่อการเกษตร และด้านประมงที่บ้านท่าเมืองใหม่ ตำบลห้วยขยุง อำเภอวารินชำราบ และในช่วงบ่าย 3 มีนาคม 2563 ลงพื้นที่อำเภอโพไซเพื่อตรวจสอบแหล่งน้ำดิบ บ่อน้ำดิบโป่งเป้า และห้วยขันไร่ ซึ่งแหล่งน้ำดิบที่ใช้ผลิตน้ำประปาของเทศบาลตำบลโพไซ คาดว่าน้ำดิบที่ใช้สามารถใช้ได้ถึงเดือนเมษายนนี้เท่านั้น เพื่อเป็นการแก้ไขปัญหาเร่งด่วน โดยให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องขุดเจาะบาดาลจำนวน 3 แห่ง ในการผลิตประปาใช้ในการอุปโภคบริโภค โรงพยาบาลและชุมชนกว่า 3,000 กว่าครัวเรือน จากนั้นได้เดินทางไปตรวจแหล่งน้ำสระน้ำโป่งนาตาลขององค์การบริหารส่วนตำบลม่วงใหญ่ ที่ใช้เพื่อการอุปโภคภายในหมู่บ้านม่วงใหญ่กว่า 157 ครัวเรือน พบว่ามีปริมาณน้ำตื้นเขินเหลือน้อยโดยเบื้องต้นผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีให้หน่วยงานท้องถิ่นและส่วนราชการในจังหวัดอุบลราชธานีเร่งดำเนินการสูบน้ำดิบจากลำห้วยในพื้นที่ใกล้เคียงเพิ่มน้ำในสระน้ำแห่งนี้ให้ประชาชนได้มีน้ำอุปโภคในช่วงหน้าแล้งให้เพียงพอซึ่งจากการลงพื้นที่ตรวจประเมินสถานการณ์สำหรับการใช้น้ำอุปโภคบริโภคทั้งสองแห่งในครั้งนี้จังหวัดและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะได้หารือเพื่อแก้ไขปัญหาต่อไป
เขื่อนหัวนาครับ2-3 รายครับ
วัดป่าไทรงามจัดพิธีไถ่ถอนรับมอบโคกระบือนะคะถวายเป็นพระราชกุศลถวายพระพรชัยมงคลแด่พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินีค่ะ
เพื่อนำมามอบให้แก่เกษตรกรผู้ยาก
นายสฤษดิ์วิทูลผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีพร้อมด้วยนางยุพาพรวิทูลนายกเหล่ากาชาดจังหวัดอุบลราชธานีเป็นประธานในพื้นที่ไถ่ถอนชีวิตรับมอบโคกระบือโดยมีนายธรรมนูญจำใสในอำเภอเดชอุดมให้การต้อนรับทางด้านพระครูนิโคตธรรมาภรณ์เจ้าอาวาสวัดป่าไทรงามตำบลเมืองเดชอำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานีได้จัดตั้งกองทุนอนุรักษ์โคกระบือเมตตาธรรมวัดป่าไทรงามขึ้นมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2534 เป็นเวลา 29 ปีแล้วทุกๆปีจะต้องมีการมอบโคและกระบือแจกจ่ายให้กับชาวบ้านนำไปเลี้ยงกัน โดยปีนี้ก็ได้มอบโคและกระบือจำนวน 69 ตัวและนายสฤษดิ์วิทูลผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีพร้อมกับนางยุพาพรวิทูลนายกเหล่ากาชาดและนายธรรมนูญจำใสนายอำเภอเดชอุดมก็ได้ไถ่ถอนชีวิตโคมาจากโรงฆ่าสัตว์ 3 ตัวเพื่อส่งมอบให้กับเกษตรกรโดยเกษตรกรที่ได้รับโคและกระบือไปเลี้ยงจะต้องประกอบอาชีพทำการเกษตรตามแนวหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่ 9 และมีความประพฤติปฏิบัติดีหรือขาดแคลนสัตว์เลี้ยงในการทำการเกษตรเพื่อจะได้นำโคและกระบือไปเลี้ยงต่อยอดในอาชีพทางการเกษตรซึ่งเป็นการอนุรักษ์โคและกระบือต่อไป
ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็ ลำดับขั้นตอนเดี๋ยวจะสับสนนะครับ
คุณผู้ชมคะเทศบาลนครอุบลนะคะรณรงค์ให้ความรู้วิธีป้องกันเชื้อไวรัสโควิด -19 พร้อมกับมอบเจลล้างมือให้กับผู้สูงอายุในชุมชนด้วยค่ะ ที่ชมรมผู้สูงอายุวัดป่าแสนอุดมและชมรมผู้สูงอายุชุมชนวัดท่าวังหินอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีนางสาวสมปรารถนาวิไกรเจิดเจริญนายกเทศมนตรีนครอุบลราชธานีนำเจ้าหน้าที่กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมรณรงค์ให้ความรู้วิธีป้องกันเชื้อไวรัสโควิด -19 และเชื้อไวรัสประจำถิ่นอื่นๆเพื่อให้ผู้สูงอายุสามารถดูแลตนเองได้ ในโอกาสนี้นายกเทศมนตรีนครอุบลราชธานียังได้มอบเจลล้างมือให้กับชมรมผู้สูงอายุเพื่อใช้ทำความสะอาดทั้งก่อนและหลังเข้าร่วมกิจกรรมภายในชมรม ทั้งนี้เพื่อช่วยลดการรับเชื้อโรครวมทั้งลดความวิตกกังวลของประชาชนจากข่าวการแพร่ระบาดของเชื้อโรคโควิด -19 ไปทั่วโลกในขณะนี้ นางสาวสมปรารถนาวิไกรเจิดเจริญนายกเทศมนตรีนครอุบลราชธานีกล่าวเพิ่มเติมว่านอกจากรณรงค์ให้ความรู้วิธีป้องกันเชื้อไวรัสโควิด -19 และเชื้อไวรัสประจำถิ่นอื่นๆ เทศบาลนครอุบลราชธานียังสอนให้รู้จักการทำหน้ากากผ้าที่สามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้หลายครั้งแทนหน้ากากอนามัยแบบกระดาษ ยังรณรงค์ให้สมาชิกอสม.ครูโรงเรียนเทศบาลโดยมอบหมายผู้นำชุมชนชี้แจงให้ประชาชนที่อาศัยอยู่ตามชุมชนต่างๆทราบว่าการป้องกันการรับเชื้อไวรัสด้วยการสวมหน้ากาก แล้วก็จะต้องมีการล้างมือให้สะอาดบ่อยๆ กินอาหารร้อนๆและใช้ช้อนกลางตักอาหารก็สามารถลดการรับเชื้อโรคต่างๆได้เช่นกัน
ค่ะสำหรับทางเทศบาลนครอุบลราชธานีของเรานะคะก็ได้มีการรณรงค์กันอย่างต่อเนื่องมาตั้งแต่ที่มี ข่าวเรื่องของโรคโควิด -19 นี้ขึ้นมานะคะแล้วก็เมื่อวานนี้นะคะเราก็ได้มีการอบรมนะคะตัวแทนอสม300 คนแล้วก็คุณครูนะคะในสังกัดโรงเรียนเทศบาลนครอุบลราชธานี โรงเรียนละ3ท่านมีทั้งหมด5โรงเรียนนะคะได้เข้ามารับการอบรมนะคะในเรื่องของการเย็บนะคะหน้ากากหรือแมสปิดปากนะคะเพื่อเป็นการป้องกันเชื้อโรคนี้นะคะก็ได้มีการเรียนการสอนนะคะเกี่ยวกับการทำแมสปิดปากนะคะเพื่อที่ว่าให้ตัวแทนเนี่ยไปส่งต่อความรู้นะคะไปสอนต่อที่ชมรมของตัวเองแล้วก็ตามชุมชนต่างๆนะคะซึ่งเรามีอยู่ถึง106ชุมชนด้วยกันนะคะก็จากนี้ไปเราก็จะได้ ไปดูตามชุมชนด้วยนะคะแล้วก็ไปสอนนะคะทำแมสปิดปากตามชุมชนด้วยนะคะซึ่งเมื่อวานนี้เราเอาแกนนำก่อนนะคะเกี่ยวกับหัวหน้าของอสมเนี่ยค่ะ300ท่านด้วยกันนะคะมาร่วมอบรมแล้วก็รวมไปถึงเจ้าหน้าที่ในสำนักงานของเทศบาลนครอุบลราชธานีของเราเองนะคะก็ได้รับการอบรมในครั้งนี้ด้วยนะคะนอกจากนี้แล้ว เราก็มาที่ชมรมผู้สูงอายุนะคะซึ่งเขาก็จะมีการ ประชุมกันนะคะแต่ละชมรมนะคะเดือนละครั้งนะคะมีทั้งหมด37ชมรมที่เราจะต้องเข้าไปหานะคะผู้สูงอายุทุกๆชมรมเพื่อให้ความรู้ในการป้องกันเชื้อโรคนะคะในการรักษาความสะอาดนะคะแล้วก็มีเจลแอลกอฮอล์นะคะเอาไว้ให้กับทางชมรมนะคะได้ใช้กันแล้วก็ให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการรักษาความสะอาดตัวเองการป้องกันตัวเองว่าเราจะป้องกันจากโรคนี้ได้อย่างไรบ้างนะคะก็ถือว่าได้รับการผลตอบรับเป็นอย่างดีนะคะก็สำหรับในพื้นที่หรือ ในจุดไหนที่เป็นจุดเสี่ยงนะคะทาง ฝ่ายควบคุมโรคของเรานะคะก็จะเข้าไปดูพื้นที่นั้นแล้วก็ไปทำความสะอาดนะคะล้าง อย่างเช่นโรงเรียนนะคะเราก็ได้เข้าไปทำความสะอาดไปล้างฆ่าเชื้อนะคะให้กับโรงเรียนนั้นๆนะคะที่มีความต้องการมีวัตถุประสงค์ที่จะ ขอให้เราเข้าไปนะคะในการฆ่าเชื้อโรคนะคะอย่างโรงเรียนที่ อยู่ในสังกัดเทศบาลนครของเราเราก็ได้เริ่มนะคะเข้าไปทำการฆ่าเชื้อแล้วนะคะแล้วก็ทางสำนักงานเทศบาลเองนะคะตรงจุดที่ประชาชนเข้าไปติดต่องานมากๆเยอะนะคะก็อย่างเช่น ตรงที่ทำบัตรประชาชนนะคะเราก็มีเจลล้างมือนะคะเพื่อเอาไว้ให้ท่านใช้นะคะล้างมือบ่อยๆนะคะแล้วก็ มีก่อนหน้านั้นก็จะมีแมสแจกไว้ให้นะคะแต่ตอนนี้แมสขาดตลาดนะคะเราเลยได้มีการนะคะมาสอนทุกคนนะคะในการเย็บแมสเพื่อเป็นการป้องกันตัวเองที่สำคัญเลยเราจะพยายามให้ความรู้กับชาวบ้านให้มากที่สุดรู้เท่าทันโรคโควิด -19 นะคะว่าเราสามารถป้องกันได้อย่างไรบ้างนะคะที่สำคัญเลยเราก็จะไปเน้นย้ำเรื่องการรักษาความสะอาดแล้วก็เน้นในเรื่องของการกินร้อนช้อนกลางล้างมือแล้วก็รักษาสุขภาพให้แข็งแรงค่ะ
ด้านการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะคะสำนักงานอุบลราชธานีร่วมถ่ายทอดประสบการณ์การท่องเที่ยวแก่แกนนำนักเรียนโรงเรียนเบญจมมหาราชค่ะ นางธนพร ภูลเพิ่มผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานอุบลราชธานีพร้อมเจ้าหน้าที่การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานอุบลราชธานีร่วมถ่ายทอดประสบการณ์การท่องเที่ยวแก่แกนนำนักเรียนระดับสายชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 และมัธยมศึกษาปีที่ 5 ซึ่งน้องๆเป็นตัวแทนระดับสายเพื่อนำความรู้ที่ได้รับไปเผยแพร่ต่ออาจารย์จิตติมาแท่งคำครูผู้ดูแลโครงการโรงเรียนเบญจมมหาราชเปิดเผยว่าสำหรับน้องๆที่เข้ารับความรู้ประสบการณ์การท่องเที่ยวจากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานอุบลราชธานีเป็นนักเรียนที่จะเดินทางไปเรียนรู้ประสบการณ์ที่ต่างประเทศในเร็ววันนี้แต่เนื่องจากสถานการณ์โรคโควิด -19 ทำให้การเดินทางต้องยุติเอาไว้ก่อน
คือปกติแล้วนะคะโครงการแฟบของโรงเรียนเบญจมมหาราชนะคะจะมีโครงการที่พานักเรียนเนี่ยไปศึกษาทัศนศึกษาที่ต่างประเทศทุกๆปี ซึ่งปีที่แล้วเนี่ยเราก็ได้ไปที่ประเทศญี่ปุ่นนะคะซึ่งก็ได้รับการตอบรับจากทั้งนักเรียนและก็ผู้ปกครองอย่างดีมากพอปีนี้เราก็ได้มีการ plan กันไว้แล้วว่าจะไปที่ประเทศไต้หวัน ซึ่งก็ได้มีการดำเนินการตั้งแต่ ต้นภาคเรียนที่2ซึ่งก็จะประมาณเดือนตุลาค่ะ แล้วทีนี้เราก็ดำเนินการมาเรื่อยๆนะคะ ทีนี้บังเอิญว่ามันมี ผลต่อสืบเนื่องมาจากโควิด-19 เนี่ยค่ะ ก็ทำให้เกิดผลกระทบ แล้วก็ผู้ปกครอง แล้วก็นักเรียนก็เกิดความหวั่นใจ แล้วก็ไม่มั่นใจในการที่จะไปตรงนั้น เราก็เลยได้เชิญทางสำนักงานททท.อุบลราชธานีนะคะ มาให้ความรู้เพื่อที่จะให้มันสอดคล้องกับการท่องเที่ยวนะคะ ซึ่งทางททท.ก็ได้ให้รับความร่วมมือแล้วก็ ให้ความอนุเคราะห์ในการมาให้ความรู้ในครั้งนี้นะคะ ซึ่งคิดว่าทางโรงเรียนเบญจมมหาราชแล้วก็นักเรียนนะคะ ก็จะได้รับความรู้จากประสบการณ์ตรงนั้น เพื่อมีความเชื่อมโยงนะคะ ว่าจากสถานการณ์ปัจจุบันว่ากับการท่องเที่ยวแล้วก็โควิดนั้นมันมีความสัมพันธ์กัน หรือว่าจะดำเนินการไปทางทิศทางไหนค่ะ
การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยมีพันธกิจส่งเสริมการตลาดและประชาสัมพันธ์ เพื่อเน้นคุณค่าการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ขับเคลื่อนห่วงโซ่คุณค่าหรือ value chain ในอุตสาหกรรมท่องเที่ยว เพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มและกระจายรายได้อย่างยั่งยืน พัฒนาและให้บริการข้อมูลข่าวสาร สารสนเทศ ด้านการท่องเที่ยวให้ตรงกับความต้องการ และสร้างความพึงพอใจให้กับลูกค้าและผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย พัฒนาการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย เป็นองค์กรสมรรถนะสูงหรือ High Performance Organization ด้านตลาดการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ด้านวิสัยทัศน์การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย เป็นผู้นำในการส่งเสริมการท่องเที่ยว ให้ประเทศไทยเป็นแหล่งท่องเที่ยวยอดนิยมหรือ Preferred Destination อย่างยั่งยืน
พี่ๆททได้มาให้
ช่วงนี้ไปติดตามการรายงานราคาสินค้า ผลผลิตทางการเกษตร ราคาทองคำและราคาน้ำมันกันค่ะ ราคาเนื้อปลา ปลานิลกิโลกรัมละ 75 บาท ปลาดุกกิโลกรัมละ 70 บาท ปลาช่อนกิโลกรัมละ 150 บาท ราคาเนื้อไก่ ไก่สดทั้งตัวกิโลกรัมละ 80 บาท เนื้ออกไก่กิโลกรัมละ 75 บาท ปีกบนกิโลกรัมละ 85 บาท น่องสะโพกกิโลกรัมละ 80 บาท ราคาไข่ไก่ ไข่ไก่เบอร์ 0 ถาดละ 110 บาท ไข่ไก่เบอร์ 1 ถาดละ 105 บาท ไข่ไก่เบอร์ 2 ถาดละ 100 บาท ไข่ไก่เบอร์ 3 ถาดละ 90 บาท ราคาผัก ผักคะน้ากิโลกรัมละ 30 บาท ผักกะหล่ำปลีกิโลกรัมละ 20 บาท กระเทียมกิโลกรัมละ 110 บาท หอมแดงกิโลกรัมละ 60 บาท ราคาทอง ทองคำแท่งรับซื้อบาทละ 24,450 บาท ขายออกบาทละ 24,550 บาท ทองรูปพรรณรับซื้อบาทละ 24,013 บาท 44 สตางค์ ขายออกบาทละ 25,050 บาท ขอบคุณ www.gotraders.or.th
ราคาน้ำมันดีเซล 24 บาท 89 สตางค์ต่อลิตร เบนซินแก๊สโซฮอล์ E20 21 บาท 74 สตางค์ต่อลิตร เบนซินแก๊สโซฮอล์ 91 24 บาท 48 สตางค์ต่อลิตร เบนซินแก๊สโซฮอล์ 95 24 บาท 75 สตางค์ต่อลิตร ขอบคุณที่มา oilthai.blogspot.com
ไปติดตามชมข่าวพยากรณ์อากาศประจำวันกันค่ะ จังหวัดอุบลราชธานีมีฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงบางแห่งลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงคาดว่าอุณหภูมิสูงสุดบ่ายวันนี้ประมาณ 33 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดเช้าพรุ่งนี้ประมาณ 22 องศาเซลเซียส วันนี้ที่หาดคูเดื่ออำเภอเมืองดวงอาทิตย์ตกเวลา 18:09 น.วันพรุ่งนี้ที่ผาชนะใดอำเภอโขงเจียมดวงอาทิตย์ขึ้นเวลา 6:11 น.ช่วงนี้ขอบคุณ New MG Extender กระบะพันยักษ์ให้มากกว่าความแกร่งนะคะคุณผู้ชมสามารถติดตามชมข่าวท้องถิ่นอุบลราชธานีได้ทางเพจสถานีข่าว V Cable TV อุบลค่ะนอกจากนี้ยังรับชมได้ทางช่อง 45 CZ New ภาคอีสาน HD จานดาวเทียม IPM หรือว่าจานสีส้มนั่นเองนะคะวันนี้หมดเวลาลงแล้วค่ะขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมสวัสดีค่ะ
สนับสนุนรายการโดยเป๊ปซี่ซัมเมอร์ซ่าคว้าทองมูลค่า 10 ล้านบาท